มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิด 20 จังหวัดกรมอุตุเตือนทั้งฝนทั้งหนาว ถึงวันพรุ่งนี้ 13 มกราคม 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังอ่อน เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเข้าปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้นำพัดความชื้นเข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมไปถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่จะเกิดจากสภาพอากาศแห้งไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้จะมีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนบริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ฝุ่นละออง ระยะนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ที่น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากจะมีฝนตกในบริเวณดังกล่าวค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 4-12 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง 20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ